ปัญหาทุกอย่างมาจากคุณสิตางคนเดียวค่ะ ช่วงที่แกส้มหยุด ช่วงที่แกสะบัดต่อไม่รอแล้วนะ แกก็มีเงินเข้ามาในบัญชีแกเยอะมากๆ
อย่างนี้เพชรถึง7 หลักป่ะ
เกิน7 หลักค่ะ
เฮ้ย
เงินทุกบาททุกสตางค์จะเข้าบัญชีสามีแก
เขาเลิกกับสามีแล้วเหรอทุกวันเนี้ย
เขาเลิกกันไปนานหลายเดือนแล้วค่ะ แล้วอีกอย่างสามีเขาเองก็ไม่ถูกกับลูกชายที่เขาเอามาเลี้ยง
ตอนแรกโอเคกันอยู่ค่ะ แต่มันมีบางเรื่องที่หมวยพูดไม่ได้จริงๆมันออกอากาศไม่ได้จริงๆเพราะว่าก็เหลือพื้นที่ไว้ให้แกเนาะ
เข้าใจ เอางี้หมวยทุกวันนี้
พี่เพชรเรารู้กันเนาะว่าเกิดจากอะไรเนาะพี่เพชร
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวผมถามเพชรหลังไมค์เดี๋ยวให้นักข่าวถามเพชรหลังไมค์
มัน ใช่มันจะ
เดี๋ยวหลังไมค์
มีตัวหนึ่งที่ทำให้ทั้งบ้านนะคะ เป็นแบบนี้คือทุกคนอาจจะเห็นแหละว่าแต่ละคนคือเอาพูดตรงว่าดูสติไม่ค่อยแบบ
ใช่ค่ะ
เต็มคือทั้งสามคนอันนี้ต้องยอมรับว่าหนึ่ง
เอาง่ายๆนะคะ3 คนไม่เต็มร้อยสักคนค่ะ